สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์สมจิตย์ ศิษย์โหรฟันธงค่ะ กับการทำนายดวงรายสัปดาห์ระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 9 มีนาคม 2567 นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรกันบ้างมาติดตามฟังกันค่ะ การเงินสัปดาห์นี้เรียกว่ามีรายได้เข้ามาให้ได้หมุนจับจ่ายใช้สอยนะคะคู่ค้าเกื้อกูลการลงทุนช่วงนี้เกิดผลกำไรงามนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาและข้อตกลงทางด้านการเงินนะคะดาวแห่งความสำเร็จจรมากุมตัวได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะดาวการเงินโคจรไปได้ตำแหน่งเทวีโชคอยู่ในเรือนการงานร่วมกับดาวประจำตัวที่ได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะจึงเป็นจังหวะที่บุกบั่นลุยสู้ทำให้เต็มที่นะคะจะเกิดผลตอบแทนที่สำเร็จคุ้มค่าแน่นอนค่ะการงานสัปดาห์นี้ท่านจะเจองานยากงานท้าทายนะคะขอให้ท่านขยันมุ่งมั่นลุยสู้ไม่ย่อท้อนะคะเรียกว่าขยันจัดเต็มจะได้รับเมตตาเกื้อกูลจากผู้ใหญ่หรือเจ้านายช่วยสนับสนุนให้งานของท่านนั้นก้าวหน้าสำเร็จตามเป้าหมายได้นั่นเองด้วยอิทธิพลของดาวการงานนะคะที่โคจรเข้าสถิตในเรือนลาภะร่วมกับดาวอาทิตย์คู่ธาตุไฟนะคะรวมไปถึงดาว พฤหัสบดีดาวตัวแทนของความสำเร็จโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคนั่นเองนะคะ
เคล็ดลับมงคลสัปดาห์นี้นะคะ อาจารย์แนะนำให้บูชาเทวดาประจำตัวนะคะ คือเทวดาพระพฤหัสบดี ร่วมกันกับทาสีผึ้งพระแม่ลักษมีสมปรารถนานะคะ ให้การติดต่อเจรจานั้นเป็นมหามงคลเกิดเมตตามหานิยม ส่งเสริมให้เกิดโชคลาภและความสำเร็จนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องความรักนั้นนะคะ คนมีคู่เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กัน มีความเห็นไม่ต้องกันบ้าง ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ส่วนคนมีคู่มีโอกาสพบปะคนรู้ใจในสายงานเดียวกัน มีโอกาสเรียนรู้พัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพสัปดาห์นี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ที่ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพนะคะ โรคภูมิแพ้ผื่นคันหากมีอาการกำเริบให้รีบปรึกษาแพทย์นะคะ สัปดาห์นี้ลากันไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อๆไป ฝากกดถูกใจกดติดตามเพจด้วยนะคะ เพจโหราสิทธิ์ฟันธง แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ